เมื่อความสวยสวนทางกับสุขภาพ นี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงวัย สามสิบห้า อัพทุกคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความสวยที่แท้จริงจะต้องมาจากสุขภาพที่ดีภายในค่ะ แต่ถ้าดูไม่ออกวันนี้นะคะ ฟ้ามีสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังจะบอกมาฝากกันค่ะ สัญญาณแรกนะคะก็คือหน้าตาโทรมง่าย นอนไม่หลับนะคะ แค่นอนน้อยไปคืนเดียว หน้าก็คือดูหมองคล้ำไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน สัญญาณที่สองค่ะก็คือปวดเมื่อยตัวง่ายนะคะ นั่งทำงานแป๊บเดียวก็ปวดหลังปวดไหล่ สัญญาณที่สามค่ะ ไม่มีแรงค่ะ รู้สึกหมดพลังงานง่ายๆนะคะ ทั้งๆที่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย นี่แค่เป็นเพียงสัญญาณเล็กน้อยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการดูแลตัวเองด้วย Passion Plus กระปุกนี้ที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองจากภายใน ทั้งปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ลดอาการตกขาว ผิวจะสวยใส ริ้วรอยฝ้ากระจางลง แถมยังช่วยให้การนอนเนี่ยมีสุขภาพจากสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด เก้า ชนิดจากธรรมชาติค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้ามีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ Passion Plus หนึ่ง กระปุกนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ Passion Plus Lotion นะคะ เริ่มดูแลตัวเองให้ความสวยกับสุขภาพไปพร้อมกันตั้งแต่วันนี้นะคะ